วันนี้นะคะเราจะมารีวิวนะคะฉีดตัว พี ซี แอล นะคะนาโนโมเลกุลนะคะซึ่งจะเป็นสารตั้งต้นของการผลิตไหมโดยที่ตัว พี ซี แอล เนี่ยจะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนที่ผิวชั้นลึกของคนไข้จะช่วยทำให้รูขุมขนเนี่ยกระชับขึ้นแล้วก็หลุมสิวเนี่ยจะค่อยๆตื้นขึ้นจะช่วยลดในเรื่องของรอยแดงนะคะการฉีดเนี่ยเราจะฉีดเป็นตารางนะคะเข้าไปที่ชั้นผิวหนังนะคะก่อนที่เราจะทำเราจะทำการฉีดตัวยาชาให้คนไข้ก่อนหลังจากนั้นนะคะเราก็จะทำการฉีดตัว Nano Lift เข้าไปเพิ่มนะคะ หลังจากที่เราฉีดเสร็จทันทีค่ะนอกจากจะเน้นเรื่องความหน้าใสความตึงความ firm แล้วผลที่ได้พิเศษอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของหลุมสิวค่ะในส่วนของแผลเป็นหลุมสิวก็จะดีขึ้นเพราะว่าเราทำ subcision ไปให้พร้อมๆกันด้วยเห็นไหมคะว่าผิวฟู firm ขึ้นตัวนี้ก็จะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนทำให้หน้า firm กระชับได้รูขุมขนกระชับเลยหลุมสิวตื้นขึ้นด้วยรอยแดงก็ดีขึ้นเดี๋ยวพอเวลาผ่านไปตัวยาออกฤทธิ์ออก action หน้าก็จะตึงแล้วก็ใสมากขึ้นกว่านี้ค่ะ